ขยับก็เขียว เนี่ยอันนี้ก็วัดนะ ที่ศาลาอะไรไม่รู้ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย สูง <laughs> เป็นอะไร อุ้ยเหนื่อยจังเลย พักเหนื่อยกันแป๊บนึง คนอ้วนหายใจไม่ทัน Thank you มาเดินทางต่อกัน อ้วนมากเลย มันมันหมาดำมันหมาอีดำเลย
สวย อีดำไม่ได้สวยขนาดนี้ค่ะ
ไปไปต่อกัน
บันไดดิ
แสงแดด
ไปที่นครวัดอะแถวๆบ้านกันก็ขึ้นภูเขาแบบนี้
อืม
สนุกกว่านี้
อุ้ยผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อเต็มเลย
มันจะมองลงมาข้างล่างได้ไหมเนี่ย
บรรยากาศดี แต่ว่าตอนนี้
ทำไมเราไม่เอาของขึ้นมาด้วย
เริ่มไม่ไหวแล้ว
ขอยาให้หายด้วย
แต่ผีเสื้อ มาแล้ว ห้องน้ำ
อืม โบสถ์มาสร้างไกลอีกแล้ว
มีคนทักทายแล้วเลย
นี่ตรงนี้สวยอ่ะ นี่อันนี้เขาเรียกลูกอะไรนะที่ไทยอ่ะ
ร้อนไหน
เนี่ย ลูกอะไรเนี่ย นะหนูชอบกิน
สวรส
ใช่สับปะรด สับปะรด
อ่ะเราก็ล้ม โอ้ ดูถ้ำดิ นี่ไง
เนี่ยคนกลัวผอมยังไง แล้วเข้าไปได้ไหม เนี่ยนะลงเข้าไปเนี่ย
เออ
นี่เลย พี่เนี่ยหนูชอบแบบนี้มากเลย ดอกกาสะลอ
หายใจก่อน ไหน
ดอกกาสะลอไอ้เนี่ย ต้นไหนต้นนั้น นี่เห็นไหมมีแต่ดอกกาสะลอแน่เลย เห็นไหม
ถึงแล้วทุกคน ข้างล่างเป็นถ้ำพญานาค พอดูยัง เหนื่อย วัดถ้ำพญานาค เดินขึ้นมาเหนื่อยมาก ลมจะจับ นี่เป็นป่าทางเข้า ยุงเยอะ ข้างหลังเป็นโบสถ์
หนูเดินนำได้ไหม
ยุงเยอะมาก ที่ถามเน้นคร่าวๆเขาบอกว่า มีพญานาคสองตน หรือสององค์อะ ที่เขาเป็น คู่รักกัน เขาอาศัยอยู่ในถ้ำนี้ แต่น้อยคนมากที่จะรู้จักวัดนี้ เราก็มาแบบ ไม่มีแผนอะมาเรื่อยๆ ถามแม่ค้าร้านค้า ว่าที่ไหนมีวัดบ้าง แล้วก็มาเจอวัดนี้เซอร์ไพรส์มาก ยุงเยอะนิดนึงเพราะว่ามัน เป็นที่อับชื้น
มีค้างคาวไหมอ่ะ
มีดิ แต่ว่าเราจะเดินไปถึงแค่นี้ก็พอ เรารู้สึก ว่ายุงมันจะเยอะ จะเป็นไข้เลือดออก บรรยากาศเงียบสงัดมาก ข้างในถ้ำทะลุได้นะเวยจัน ทะลุได้ อืม ต้อง ระมัดระวังอย่างยำเกรง <laughs>
เสียงค้างคาวเหรอ
อืม เห็นมียุงเยอะมาก ต้องค่อยๆเดินเดี๋ยวจะชนโขดหิน ลงมาข้างล่างลึกมาก ที่จริงลงข้างล่างข้างล่างอีกไหม แต่ว่าเราไม่ลงไปดีกว่า รู้สึก ขลังยังไงไม่รู้ ข้างในมันก็จะร้อนนิดนึง อ้าวๆอ่ะ ยุงเยอะ ลงไปข้างล่างได้อีกนะ แต่เรายังไม่ไป เราขึ้นไปข้างบนกัน ตอนนี้เรากำลัง จะเดินขึ้นแหละ แต่ไปเจอกันข้างบนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นปากทางอีก ทางหนึ่ง ที่เชื่อมต่อหากันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นบทบนภูเขา เพิ่งจะสร้างยังสร้างไม่เสร็จ
เห็นแต่น้ำเลย
อืม
เออมาที่ก็ร่มเย็นอ่ะ โอ้ทางที่ลงไปวัดอีกวัดนึงได้มันติดกัน
อ้าวเหรอ วัดเชื่อมกันเหรอ ข้างบนน่าจะเป็น ศาลปู่ฤาษีอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่แหละ
โหทางนี้นานมากแล้วเนี่ยตรง ออกเป็นไอ้นี่ยากเลย
ตรงนี้น่าจะไม่มีใครเดินเข้ามา เพราะว่ามอสขึ้นเต็มเลย เสียงหายใจแรงมาก เหนื่อย ตรงนู้นเป็นวัดอีกวัดหนึ่งนะคะ ติดกันเลย
The dreams that we keep, they keep us going when the trials that we meet steal our hope. Lift your eyes and you'll see life's just a journey, a path if you seek, it will find you.